I need to treat money like it's sacred. Truth is, most people don't like money.
สวัสดีครับพี่ๆแฟนเพจชาว Mirage ทุกท่านพบกับผมช่างตุ่นอีกแล้วครับวันนี้ผมอยู่กับรถสปอร์ตหรูอีกหนึ่งคันนะครับที่ติดตั้งชุดลำโพง Groundzero แล้วก็ sub หลุม Mercury ของเรานะครับซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยช่างตุ่นติดทีไรผมชอบในเสียงทุกครั้งเลยนะครับเพราะว่าจูนแล้วเนี่ยเบสมา up front ดีนะครับแล้วก็เบสหนักแน่นสะใจด้วย body ของรถเองอยู่แล้วด้วยนะครับซึ่ง sub หลุมคันนี้ก็ติดตั้งไม่ยากเลยนะครับใส่เข้าที่ sub หลุมเดิมเพียงแต่ว่าเราบิ้วแผงด้านหลังเนี่ยให้สูงขึ้นอีกนิดเดียวนะครับ โอเคครับเราไปดู sub หลุมที่อยู่ด้านในนี้กันเลยนะครับซึ่งตรงนี้ครับสามารถวางแผ่นเดิมก็ได้หรือใครอยากให้เสียงคุณภาพดีเราก็แผ่นเดิมออกก็ได้เพราะว่าชิ้นนี้เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็วิธีการเราจะเอายางอะไหล่ออกก็ง่ายนิดเดียวนะครับแค่เปิดขึ้นมาแล้วก็หมุนตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับไม่เสียพื้นที่เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับก็คือสูงขึ้นมานิดเดียวเองนะครับแล้วเราก็ใส่กลับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ sub หลุมยางอะไหล่ก็คงใส่ในตรงนี้ก็ถือว่า perfect ที่สุดแล้วสำหรับรุ่นนี้แล้วก็เสียงดีจริงๆเดี๋ยวเราเข้าไปฟังด้านในกันครับว่าคุณภาพเสียงจะดีขนาดไหน ครับผมแล้วตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในออดี้คันนี้แล้วนะครับซึ่งโหด้วยความรถสปอร์ตนะครับนั่งแล้วแหมสวยจริงเลยไม่รู้ชาตินี้จะมีปัญญาซื้อหรือเปล่านะครับ <laughs> นะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมได้นั่งแล้ววันนี้เดี๋ยวพาไปฟังเสียงกันดีกว่าครับว่าคุณภาพเสียงจะดีขนาดไหนนะครับลองฟังเพลงโปรดของเรากันไปเรื่อยๆก่อนเลยนะครับแต่ว่าอาจจะตัดแค่ช่วงไม่เกิน25วินะครับเพราะช่วงนี้ลิขสิทธิ์มาแล้วนะครับลองไปฟังกันเลยครับเพลงนี้ครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ เสียงเปิดแชมเปญของเรา ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ อ่ะไปฟังเบสกันต่อเลยครับ โอ้โหนุ่มลึกสะใจเลยครับถ้ายังไม่สะใจบูทเพิ่มได้อีกครับตรงนี้ครับบูทเบส ใสทรงพลังหนักแน่นมากๆเลยนะครับ สมกับรถ Audi TT คันนี้มากๆ เบสนี่เคาะตึกๆอยู่ข้างหน้าเลยครับคุณผู้ชมครับ จบเพลงกันไปแล้วนะครับ ก็คงให้ฟังกันเป็นคร่าวๆหอมปากหอมคอเท่านี้ก่อนนะครับ แต่ก็ฝากไปถึงนะครับ ใครที่ใช้รถ Audi รุ่นนี้หรือรถต่างๆนะครับ อยากจะลองอัปเกรดเสียงแบบนี้นะครับ แล้วไม่ต้องเปลืองพื้นที่แบบนี้นะครับ ปรึกษาเราได้ครับ สอบถามกันมาได้ทุกทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดไม่ว่าจะเป็นทาง Inbox มาทาง Facebook นะครับ รับรองว่าทางเทคนิคนะครับ แล้วก็เรื่องของฝ่ายขายที่รอตอบคำถามของคุณลูกค้าทุกคนอยู่แล้วนะครับ โอเค วันนี้ผมช่างตุ่นก็คงขอตัวลาไปเท่านี้นะครับ เนื่องจากลำโพงคันนี้ก็เข้าช่องเดิมหมดอยู่แล้วนะครับ ก็คงไม่ได้ present อะไรกันเยอะนะครับ โอเค ไปแล้วครับ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ